ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็จะมาดูเครื่อง จี พี เอส ตัวพกพานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ตรงหัวด้านบนตรงนี้นะครับช่องตรงนี้จะเปิดให้ให้เราชาร์จแบตเตอรี่นะครับ นี่เลยครับ ปุ่มปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวแถบตรงนี้จะโชว์ว่ามีแบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โดยประมาณนะครับ ทีนี้นะครับ วิธีการเปิดเครื่องนะครับ ให้เรา เปิดฝาตรงนี้ขึ้นมานะครับ จะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นร่องอยู่แบบนี้นะครับ มันจะมีอยู่มุมเดียวนะครับ มุมตรงนี้นะครับ ให้หาอะไรมางัดก็ได้นะครับ ก็เปิดขึ้นแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเจอนะครับช่องเสียบซิมนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ on off นะครับ สวิตช์เปิดปิดตรงนี้อีกปุ่มหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอาซิมใส่ ใส่ในรูปแบบประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราเปิดสวิตช์เล็กๆตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เปิด on เลยครับ โอเค อันนี้เปิด on เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว แถบตัวนี้ก็จะไม่ขึ้นอะไรนะครับ ให้เรามากด ปุ่มเปิดอีกทีนะครับ จะเป็นปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ให้เรากดค้างไว้นะครับ จนกว่าแถบแถบแบตเตอรี่จะขึ้นนะครับ ลองกดเลยครับ กดค้างไว้เลย สักพักหนึ่งจะมีปุ่มแถบแบตเตอรี่ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราปล่อยนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีไฟแดงตัวนี้กระพริบขึ้นมาแบบนี้นะครับ แสดงว่าตอนนี้ก็คือ จี พี เอส ได้ทำการเปิด เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับให้เอาตัว จี พี เอส นะครับ ไปวาง ไว้ ที่โล่งๆนะครับ วางไว้แถว หน้าบ้านหรือว่าแบบวางไว้ที่โล่งๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราลอง test นะครับ ลอง test โทรหาเบอร์ซิม จี พี เอส นะครับ ซิม จี พี เอส ตัวนี้นะครับ ถ้าโทรติดเนี่ยก็สามารถเอา จี พี เอส อะไปวางไว้ที่โล่งๆ แล้วก็เช็คในตัวแอปได้เลยครับว่า ตอนนี้ จี พี เอส ออนไลน์หรือยัง อันนี้คือวิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับ โอเค เดี๋ยวลองทำดูนะครับ สวัสดีครับ